เอา เดี๋ยวต้องใส่แว่นเด้ เห็นบ่ พี่บ่าวเราใส่แว่นเด้
เอาไว้นี่เดี๋ยวมันตกแตก
TikTok มันไลฟ์ไม่ได้
คือ
31 เชียงรายเด้อ
เอาคนที่มันหนีขึ้นมาหอดนี่นะ
มันอยู่บนรถ
ฮะ
มันอยู่บนรถ
เอามันไม่เคยขึ้นรถ
TikTok เดี๋ยวมันเตือนค่ะ มันจะเตือนว่าแบบเราอยู่บนรถอะไรเงี้ย เล่นยั่วกุญแจค่ะ
มันโลน มันเหมือนมันใส่ ทำไมไม่เอายาสระผมไอ้นั่นน่ะที่เคยใช้แล้วมันหายน่ะ
หลงมักผัวเขา คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน โอ้ เจอกันคืนนี้ สะออนสีผมมาทำ มาทำ เขียวเหนียวซับ อุ้ย จริงๆ มันเขียวมากเลยนะ รอเบิ่ง รอเบิ่ง มื้อแลงมันเขียวอีหลี มันเขียวแบบ เขียวแบบเขียวอีหลีเด้ ใส่ฟิลเตอร์เลย เอามามันบ่เขียว คิดถึงจัง ถ้าข้อยเอาฟิลเตอร์ออก จะว่าข้อยสิรอดบ่ ข้อยลองเบิ่งเด้อ คนเยอะไหม ไม่รู้เลยค่ะ มีแต่คนว่าคิวเนสอยู่นครนายก เนสไม่มีงานนครนายกนะ พรุ่งนี้เล่นเลาขวัญกาญจนบุรีค่ะ แล้วก็วันที่ 31 เล่นอยู่ โอ้ โอ้ 31 เล่นอยู่ไอ้นี่ กาญ
เสียใจด้วย โกโก้ไม่มี
เอาอะไรมา อาร์กติกเอ็กซ์เหรอ
เอาผมนะ
อาร์กติกเอ็กซ์เหรอ
อาร์กติกเอ็กซ์
เจอกันค่ะ ไหน ชลบุรีค่ะวันนี้
ตอนวันนั้นเราซื้ออะไรมา ที่อยู่ที่นี่ อันนี้เหรอ
ใช่
ยังไม่ได้แกะกินเลยนะ
จนเป็นโควิดจนหายแล้ว ไม่ได้กิน
สีปากเนี่ยทาสีอะไรก็ไม่รู้อะ สีน้ำตาลกับสีส้ม สีอะไรทาสมกันไปหมดเลย ใครอยู่งานแล้ว สูสีปาก มีคนทวงสีปากเดี๋ยวเบิ่งก่อน งงว่าสิวเม็ดนี่มันบ่หายเทื่อไหม รอโดนมากเลย ฮอดแล้วคนแบบหลายอีหลีบ่พี่เก๋เว้าอีหลี คนหลายอีหลีบ่ตื่นเต้นในนี่มื้อแรกออกคอนเสิร์ตแฮ่งจำเนื้อเพลงบ่ได้อยู่กดดันเนาะ
แค่ได้มองยายเธอ
ตาหนีจะเป็นผ้ามูหนีเด้อ
ขึ้นไปที4 ทุ่มค่ะ ลง4 ทุ่มครึ่ง เอ้า
เอา ไปที่
ขึ้นไปที4 ทุ่มลง5 ทุ่มครึ่งค่ะ ไหนเขาลองเอาฟิลเตอร์ออกก่อนเพลงมารับหน้าแทนเขาหน่อยเร็ว
เออ
เออพนักงานก็ได้
เด้อ อุ๊ยบ่กล้าว่ะยันบ่รอด
ตะวันลับยาย
ปวดฟันไม่ไหวอ่ะ
มีแต่มาโบโลแดง
โอ้
เอ็งดูไม่ได้หรอก
มีเซเว่นใหม่ไหม
โอ้ย ยังติดซีเว่นใหม่อยู่
แต่ว่ามันตีหนึ่งเล่นเล่นเล่นสระบุรีเด้ ไปทางใดนอกมือนี่บ่ได้ปล่อยพระเด้อมือนี้เด้อ บ่ต้องรอเด้อมือนี้ เล่นชลบุรีค่ะ เวียนนาวะ จะอ้วก
ถูกแล้ว
สุดมันรัดหลาย อุตส่าห์หัดยางไว้บ่เนี่ย
สิ่งที่ฉันต้องทำ
ใจฉันเหมือนนก โควิดรอบนี้บ่น่าจะติดแล้วล่ะ
มันติดงานเบิดรถตู้แหละ
ยำหมากฝรั่งบ่ย้านเหล็กดัดแข้ว จังหวะนี้ สิไปตอนใกล้เนตสิขึ้น พักเยอะไก่มามามา จำบ่ได้ก็โย่คนก็ม่วนคือเก่าซอยกันเออแม่นอยู่แม่นแม่น <laughs> แม่นแม่นแม่น คิดฮอดเนี่ยคุณครูชมัยพรเหรอ หนูขอบคุณนะคะของขวัญวันเกิดย้อนหลัง คนเหยียบกันคัก สงสัยเวทีหน่อย จำกัดคน150กูก็ว่าอยู่คนคือหลายแท้ ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา อยากไลฟ์สดอยู่เด้แต่ว่าคัน มีคนโอนมาจาก5,000ก็สิไลฟ์ให้อยู่ สิไลฟ์ให้เบิ่งอยู่ เอาฟิลเตอร์ออก เอาฟิวเจอร์ออก สิรอดูอยู่นะคะ การฆ่าตัวตายมันบาปนะ ไปชลบุรีเตรียมถุงก๊อบแก๊ปไปใส่ตังค์นี่ไงถุงเรา เนี่ยถุงหนูเนี่ยกระสอบเราเนี่ย กระสอบใส่ตังค์เลยเนี่ย เจอกันจ้า แต่ว่าเขาให้ถ่ายรูปไหมไม่เขาให้ถ่ายรูปไหมตัว งดเซลฟี่อะ เพลงใดเราปะเนี่ย หนูก็อยากเจอทุกคนเหมือนกัน30กาญจนบุรีครับผม เว้ยไม่ใช่จีห้ากันเลยเนี่ย ขับรถดีๆนะพี่โก้ ทำไมขับรถลงหลุมตลอดเลยอะ รถสายเอ็นไปเอ็นมาเนี่ย หลงมากผัวเขา คันเว้าก็ย่านคนได้ยิน อันนักดนตรีแกเพลงนี้ได้บ่ ชลบุรีคือได้จัดเนาะเอา แล้วก็ตัวไปตัวมันเด้อ เล่น4 ทุ่มลง5 ทุ่มครึ่งค่ะ สิลง4 ทุ่มครึ่งนี่ล่ะ ตาลทำไมชอบฟังหนุ่มกะลาจังเลยอะ
วันนั้นแม่ฟังหยังก่อน
เพลงลองเปิดหมอลำที่เขาชอบให้ฟังหน่อยเนี่ย
แม่ฝนก็ยังฟังดีทูบีเลย
ย่างไปหา ไปบอกแม่ว่าอุ้ยใครอะฟังเพลงโบราณจังคนว่า
ทุกคนมาสมทบกัน คนละ10 บาท 1,000 คนได้จักบาท เขาบ่ให้อะไรค่ะเขาให้ไล่หนูสิร้อยไล่อยู่เด้อ มูเจ้าก็ติดแทนมันเร็วๆไปซะโควิดรอบนี้ ติดแล้วก็แล้วดอกคอยว่านะ หมอบอกคอยว่าถ้าติดแล้วก็มีภูมิว่าซั่น ผู้ใดเฮ็ดประกันแล้วบ่ทันติดโควิดไปติดซะเด้อ ก่อนมันสิเบิด ประกันเบิดแล้วติดโควิดยากเด้ ขึ้น4 ทุ่มค่ะ ยามใดสิได้เจอนะ ไม่มีโมเมนต์หน้าเวทีนานแล้วมาทางจันทบุรีในเด้อจ้า หมอลำร้องบ่ได้แล้วเนี่ย หลักมาแต่วัดพุนแล้ว เฮ้ย นี่เพลงประจำตัวพี่โก้นี่หว่า
ขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง
เอาเพลงเมียบ่ได้แต่งหน่อยเร็วเพลงประจำตำแหน่งเขานะ
ขอท่อนหนึ่ง
คือหลอกคือแต่ตัว
ลองคืออีหลี นึกว่าจะจืนมาเองเว้ย ถึงงานแล้วเหรอ
ไหนงาน
เอา พี่โก้ใช่ทางนี้ไหม อยากไปมา คือพรุ่งนี้เจอกันเล้าขวัญ เหมือนเนทเคยไปเล่นใช่ไหมเล้าขวัญ
ใช่ เพลงพี่โก้เพลงพี่โก้ เอาเวอร์ชันนั้นอะ
อ้าวดีค่ะค่ะผมนั่งรออยู่ข้างเวทีจ้าบวกหนึ่ง ขอดูนมหน่อย อ้าว
อ๋อ ผู้ใดสมัครมาขอเบิ่งนม
คือวางสั่น ตัวเอง มีคนมา พูดไม่ดีกับเขาบอกว่าขอดูนมเขาหน่อย
ว่า
ตัวเอง
มันปัญญาอ่อน
มีคนมาขอดูนมเขาอ่ะ
มาเดี๋ยวดึงเข้าไลน์กลุ่ม เข้าไลน์กลุ่มไหม
เขาไลน์กลุ่มเปล่าน้องต้องเสียตังค์นะน้องต้องโอนตังค์มาก่อนเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู
เอ้าพี่โก้ ไม่ลองล่ะ
อุ้ยอันนี้งานใหญ่เหรอ
ท่อนที่อ่ะ
เมียมึงเอ้ยกูคือตื่นเต้นเนี่ยแล้วกูคือสิร้องเพลงถือคีย์เนาะมือแรงเนาะ
โค้งยกล้อนะ
เปล่ามากคอยถามเบิ่งเจ้าอยู่อุ้ยคนรอดูเราเยอะอะเรา ไม่เล่นแล้วได้ไหม ค่าตัว 3,000 ได้มือนี่ ใกล้สิติดรอบสองแล้วเนี่ย
เป็นไรค่ะ
เหม็นอะไรอ่ะ ถึงงานแล้วนะทุกคน โอ้โหเหม็นเยี่ยว
พากันเหี่ยวใส่ข้างทางโอ้
เจอกันครับ ตำนานคนอีสานยังไม่มีคิวเลย ลองชนแก้วก่อนคอยลองเถือกเอามาส้นนะเร็วๆ เว้ยเครื่องเสียงของใคร รูมเมทอย่ามาทำแบบนี้กับเรานะ ปวดฟันว่ะ ติดแล้วจ้าประกันหมดพอดี <laughs> ตัวรู้ตัวเนี่ยเสียดายกาจ้าสกลเลื่อนอ่ะไม่ได้เจอเลย ขนาดบ่เมายังตาหวานขย้อนกูสิเมาเนาะสุสะพ่อคนว่ากู สะพ่อคนบอกว่าอัน เหมือนดื่มอยู่ตลอดเวลานะ ตามันต้องเป็นแนวนี้ มาเด้อหอดเอาเด้อ งานมะขามหวานไม่ใช่บุญเหรอ ยังไปเห็นคิวอยู่กุมภาหอดเอาเด้นี่หอดเอาเด้นี่
เอ้าเวทีมันติดถนนเลยบอก น่าสยามอะไร
คิวงานหนูยังบอกบ่ได้เด้อทุกคนเด้อคิวงานมันต้องเบิ่งแบบมือต่อมือเด้อ
พี่พีทมีอะไร มีบุหรี่อะไร
คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน
เย็นเจี๊ยบเลยไม่เชื่อ
อุ้ย
เอามาใส่เบียร์หน่อย
วิ่งว่ะ บ่ได้ออกคอนเสิร์ตโดนเป็นวิงว่ะ
ก็ควรไม่ของเรา
เอาหมากฝรั่งมาทิ่มเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหยียบติดรถ
อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเข้าไปเตะหน้ามึง
โอ้ยเพิ่นพิมพ์ว่าหยังนี่เป็นภาษาลาวนี่
เขาไม่ให้เราเข้า
บอก
ไม่ให้เราเข้าเลย
บักเต้ไปอาบน้ำแด่บ่ตีบ่
หัวเลยสัตว์ถ้ากูเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ตีตีบ่ อ่านว่างใดอ่ะ
อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเข้าไปเตะหน้ามึง
พี่โทรมา ลงท้ายเบอร์อย่างเงี้ยเมียของแก
ครับผม อะไรนะ100 คน เอาไหนเขาว่าคนเยอะครับ
อ้าว จริงไหม
เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงครับ เขาว่าคนเยอะ
ไหนบอกว่าคนเยอะจกตาเหรอไม่มีคนเหรอตายแล้ว
พี่โอบอกมี100 คนพี่โกลองมาดูดู ได้จัดให้ ได้ด้วยอีน่ะโจ๊กตาเลยจริงเลย เย่ นี่ไง
เจอกันค่ะเจอกัน
กินที่กินขี้ตุ่มนี่เหรอเว้ย มันไก่ข้องบ่
งานไม่ค่อยมีคนเขาบอก
เออมันเป็นกลิ่นฉี่กลิ่นผสมโคลนขี้โคลน
เดียวละ
โอ้
มารอแล้ว
เอาปะเนี่ย หยอดปะ
ไปเอามาเลย มีดิ
เอา
บอบีกี้บ่
ดีแล้ว
บ่ เอาแข็งมาเลย
<laughs>
แล้วก็ฝากบอกคิดถึงพี่เนครับน้องโอ้โตเป็นสาวโอ้โตเป็นหนุ่มแล้วมั้งน้องโอ้โตเป็นหนุ่มแล้วมั้งป่านนี้ หน้าเวทีไม่แน่นะเขาน่าจะไม่ให้ไลฟ์อ่ะ เบิ่งเอาฟิลเตอร์ออกก่อนนู้ ยักยังเว้ย ฟิลเตอร์ก็รอดนะน้อง <laughs> แม่งเอ้ย รอดผ้าไปเลยสิครับ โอ้บ่รอดว่ะ ต้องไปซื้อโทรศัพท์ Oppo มาใส่แล้วแบบนี้ เอาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะ ไม่มีคนนะ เขาบอกว่างานไม่ค่อยมีคนว่ะทุกคน
ไม่มีเลยแหละ
เออ เขาจะให้ยกเลิกแล้วเนี่ย
ดูวะ เยอะไหม โอ้
มันไม่มีใครกล้า ไม่มีใครกล้ามาหรอก
แหมหน้าเวทีลงไปใหญ่แล้ว
ทำไมมันเมาอย่างนั้นจำบ่ได้จำบ่ได้จำคิวบ่ได้ จำคิวงานก็บ่ได้จำว่าเนื้อเพลงก็บ่ได้ ขึ้น4 ทุ่มค่ะ หนวดเน็ตคือเศร้าเงาเหรอวะ คอยอาบน้ำแล้วเดี๋ยวนี้ มากลัวทำไมแก้โควิด ขอโทษด้วยทุกคน พรุ่งนี้เราขวัญ ยังไม่ถึงตอนขึ้นคอนเลยค่ะ ขึ้น4 ทุ่มนน เออสรุปว่ามีคนอีหลี มีอยู่คนแต่ว่าคนบ่หลาย เหมาะกับการวิ่ง เหมาะกับการวิ่งมากเลย เป็นคอนแรกที่ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมเนื้อเพลงก็จือบ่ได้เว้าอีหลี อุ้ยสีเขียวนี่มันสวยจริงๆนะทุกคนดู ไลฟ์สดหลังเลิกงานนะเหรอ เพลงตัวเองหนูก็มีนะ หนูร้องเพลงตัวเองประมาณสี่ห้าเพลงนี่แหละคืนหนึ่งอะ เพราะว่าเวลาเล่นประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีเนี่ย ถ้าเกิดเราจะร้องแต่เพลงตัวเองเยอะๆอะ มันจะดูแบบก่อยอะ เนี่ยก็เลยแบบว่าอยากให้มันมีเพลงของคนอื่นนำ ไม่ใช่ว่าหนูไม่มีเพลงของตัวเองนะ
นี้มันซื้อไว้ละ
พ่อไปกินอยู่ไส หิวเนื้อย่างไว้วะเนี่ย
เอ้า มันซื้อไว้แล้ว แล้วน้ำหมกดีกว่าของเขาเอาไว้ก่อน
เบิ่งเบิ่ง เน็ตปลดกระดุมออกอะ
เป็นหยัง
เฮ้ย กล้องสดไปเลยสิครับ หน้านี่คือเป็นส้มๆ เลยวะ แต่งหน้าน้อยมากกันนะเนี่ย ทุกคน เหงาเลยไม่มีใครอยู่ <laughs> ไปเล่นกับมันนี่เลย
ปวดบ่
ให้กำลังใจขอบคุณค่ะ จะว่าคนเล้าดังเกินไปบ่ เขาไม่ให้เซลฟี่ค่ะพี่ เพราะว่าพวกเน็ตก็เพิ่งหายจากโควิดคือกัน เน็ตเป็นโควิดตั้งว่าสองมื้อ ไม่รอดว่ะพี่ แต่ว่าผมมีเจลนะครับ เจลแอลกอฮอล์ครับผม อันนี้หอมอะ เมาแล้วก็ กำแพงเพชรปีนี้ไม่ได้ไปเลยเนาะ เสียดายอะ หนูแอบเสียดายอยู่เด้ ทุกปีจะต้องได้ไปกำแพงเพชรอะ 2 ปีแล้วมั้งเนี่ย ที่เราไม่ได้ไปอะ อุ้ย เนี่ยลืมเอาลิปสติกมาว่ะ เป็นไปได้จังใดวะ ลืมเอามาหมดทุกอันเลย ตอนนี้เหมือนคิวงานมันสิชนกันจังใดบุเนาะ คนน้อยคนเยอะหนูก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่คนจัดงานอาจจะซีเรียส ดูแลตัวเองขอบคุณค่ะ โอ้ยเนี่ยปัดแก้มก็ไม่ได้เอามา ตายละ แอบมองอยู่ข้างรถ แม่ปิดไฟอันนั้นเนี่ย เออ เออ เห็นน้องเนทแล้วไม่อยากแก่หนีน้องเนทเลย อุบลกับอำนาจเขาบ่จัดดอกของเฮานั่น เขาบ่จัดดอก แถวบ้านเฮาบ่ได้ลงง่ายดอก หอมอ่ะ ร้อง 4 ทุ่มค่ะ หนูบ่รู้คิวงานเด้อทุกคน หนูบ่รู้อีหลีคิวงาน แม่แต่งหน้าถึงกับจำหน้าบ่ได้เลยว่ะ โทรศัพท์อันนี้คือทรยศเขาเดี๋ยวว่า เดี๋ยว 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 อุ้ย แต่งหน้ามันจื่อบ่ได้อีหลีว่ะ ผมหน้ามาเน็ตยาวเหรอ ขึ้น 4 ทุ่มค่ะ พรุ่งนี้กาญจนบุรีเจอกันค่ะ แต่งน้อยแบบนี้สวยใสเลยติ สวยใสเลยวะ เน้นสีปากเนาะ ทุกคนดูผมสีนี้ดิ ผมสีไหมเนี่ย เมียน้อยของเธอ สวัสดีครับ ผู้หญิงในดวงใจตลอดกาล ดวงใจ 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 เราต้องเขียนคิ้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูชอบ เวลาหนูเขียนคิ้วแล้วคิ้วหนูมันมักเลอะแหมทุกคน บ่ได้เขียนคิ้วมาเป็นหลายเดือนแล้วเด้เนี่ย นี่เพิ่งมาเขียนเนี่ย เสียดายอ่ะ อยากไปเจอทุกคนทุกคนเลยนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคิวเลยค่ะทุกคน มันไม่ค่อยมีคิวได้ไปเจอกัน แล้วก็งานมันจัดบ่ค่อยได้นำแหละ ส่วนเราแค่ตัวปลอม เดี๋ยวคิวงานเดี๋ยวหนูบอกเป็นวันต่อวันแล้วกันเนาะ แต่ว่าหนูฮู้ตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดวันที่ 1 เนี่ยหนูรู้คิวแล้ว พรุ่งนี้น่ะเล่นกาญจนบุรี แล้วก็วันที่ 31 อ่ะเล่นอยู่เชียงรายนะคะ แล้วก็เชียงรายเสร็จวันที่ 1 มาเล่นที่สระบุรีนะคะ กำแพงเพชรไม่มีเลย อันนี้รถตู้คันเก่า คันใหม่ไม่ได้เอามาค่ะ บ่กล้านั่งค่ะ มันแพง สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นนะลูก พี่อ้อกำลังคุยนั่นอยู่นะ เพราะมันมี 100 คนเอง
ได้ ได้ค่ะ
แล้วมาใครมั่งเนี่ย
มากับทีมงานนี่แหละ
นะ
คิดว่าจะ
นะ เดี๋ยว
ได้ค่ะ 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 ห่วย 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 อย่าว่าบ่ได้เล่นเด้ อย่าเด้ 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 ตัดเลยทรงนี้น่ะ ของเนทยาวแล้วเนี่ย เห็นไหม แป๊บเดียวก็ยาวแล้ว ถ้าเราอยากให้ผมสั้นเราก็ได้ ขึ้น 4 ทุ่มค่ะ บ้าน 4 ทุ่มค่ะ อันนี้ก็แบบยาว ตอนหนูตัดทรงนี่หนูก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าหนูคิดหยังอยู่หนู เออ มีแต่คนว่าหนูเล่นอยู่นครนายก หนูไม่ได้เล่นอยู่นครนายกนะ คิวงานชนกัน คนชนกันเยอะมากเลยอะ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาขึ้นป้ายได้ยังไงนะ หนูไม่รู้ว่าป้ายตัวเองไปอยู่ตรงที่ทุกคนพูดได้ยังไง โอ้ยห่วยอย่าว่ากลับบ้านเถอะ
ตกลงคืนบัตร
อ้าวเหรอ
เออ
เจอ เอาทุกคนทำไมเขาคืนบัตรล่ะ เดี๋ยวหนูโทร